กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมช่อง KatsuruTH กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Summoners War กันนะครับผมก็จะทำคลิปการอัญเชิญคัมภีร์เวทมนต์กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่ ประมาณ 110 อันนะครับผม ซึ่งมี monster ระดับ 3 ดาว 4 ดาวและ 5 ดาวนะครับ ซึ่งโอกาสของมัน ก็เกิดน้อยมากๆเลยนะครับ 5 ดาวมีโอกาสที่จะได้รับ 0.5% 4 ดาว มีแค่ 8% ส่วน 3 ดาว มีโอกาสอยู่ที่ 91.5% ซึ่งหมายความว่าผมอยากได้ 5 ดาว ซึ่งมันน้อยมากๆเลย ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม 3 2 1 ผมจะสุ่มทีละ 10 ก่อนนะ แล้วค่อยทีละ 1 3 2 1 go มาดูซิมันจะผ่าไหม มิโนทอรัสอ่ะ skip เลยอ่ะ เฮ้ยผ่าเว้ย โอ้ย4 ดาว มีแล้วโอเค ไปไปไปมีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มีไหม ต่อไปก็ทีละ 1แล้ว ไม่ผ่า พยางู ปรมาจารย์บัดเมา อินุกามิธาตุน้ำซึ่งมีข้อมูลการฟิวชั่นนะครับ ถ้าใครเก็บสามารถครบ สามารถอัญเชิญตัวนี้ได้นะซูซาโนะ หรือฟินิกซ์น้ำ ก็สุ่มต่อไปนะ มัมมี่ธาตุไฟ นุชกิ้งก่า มิโนทอรัส ผ่าเถอะกูอยากได้5 ดาวเนี่ย ไม่ผ่าสักที มึงผ่าแค่ครั้งเดียวอย่าผ่าเลย มา10 ครั้ง ต้องผ่าแล้วแหละ ผ่าผ่าผ่าไม่ผ่าสคริปต์อ่ะ ไหนได้ตัวอะไร กิฟฟอนไม่ใช่ฮอรัสธาตุลมอ่ะตัวใหม่ด้วย อ่ะอีกที เฮ้ยเฮ้ย5 ดาว5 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 ดาวไม่มาไอสัตว์เอ้ย ขอ5 ดาวขอ5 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 ดาว เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไง4 ดาว นางเงือกตัวใหม่โอเค ออกเถอะ ออกมาดิ พาเถอะขอร้องแหละ โอ้ยตัวใหม่ ทริคธาตุน้ำ เวอร์ชันสนับสนุน เดี๋ยวค่อยดูที่หลังแล้วกัน พามาอีกพามาอีก เฮ้ยมันพามาดี5 ดาวอ่ะ ไอ้เหี้ย monster เต็มออกไป ไม่ผ่าเว้ย ไปเก็บ monster ตัวที่ได้4 ดาวนั่นก็คือ ทริก นางเงือกกับซิส โจมตีศัตรูโดยมีโอกาส 50% ที่จะขัดขวางการฟื้นฟู HP เป็นเวลา2 turn โจมตีศัตรู2ครั้ง การโจมตีครั้งแรกมีโอกาส 80% ที่จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลา2 turn ส่วนการโจมตีครั้งที่2มีโอกาส 80% ที่จะบล็อกไม่ให้ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังเป็นเวลา2 turn มันคุ้มไหมเนี่ย โอ้โหธาตุน้ำ สนับสนุน สายโจมตีโอเค ก็ได้แค่นี้ เกลือ เกลือโคตรโคตรโคตรเกลือ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปสั้นเนี่ย